สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำการ งัดแงะสกูตเตอร์ไฟฟ้ากันครับเป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้าตัวนี้ครับไม่รู้ยี่ห้ออะไรเหมือนกันอ่านไม่ออก มันเป็นสกูตเตอร์มือสองที่ผมได้มาครับก่อนหน้านี้มันเป็นสกูตเตอร์เช่าอ่ะ ก็คือตัวเนี้ย มันจะเป็นของเช่าที่ใช้อยู่ประเทศสิงคโปร์มั้งถ้าจำไม่ผิดที่ผมถามคนขายอยู่แล้วก็มันทำการ เหมือนว่ามันตกรุ่นแล้วมันตกรุ่นคือบริษัทมันก็เลยเอามาปล่อยขายอ่ะปล่อยขายได้มา ถูกๆครับผมได้มา 4,500 ตัวนี้นะครับ 4,500 แต่ทีนี้ผมว่าจะลอง วันนี้ว่าจะมาย้ายกล่องกันก็เอาให้ดูกันคร่าวๆก่อนเดี๋ยวผมว่าจะงัดแงะมันครับ งัดแงะว่ามันมีอะไรกันบ้างในตัวนี้ โดยของเดิมมันน่ะตัวเนี้ยมันจะมี GPS คือตรงเนี้ย ที่จริงมันจะมีบาร์โค้ดมีชื่อบริษัทอยู่เวลาเราจะขับอ่ะเราต้องไปสแกน QR code อ่ะเราต้องไปลงแอปมันก่อน พอลงแอปมันปุ๊บ มันจะหักเงินในบัตรเครดิตเราก็คือพอลงแอปแล้วเราไปสแกนอ่ะมันจะมี QR code แต่ละเครื่องของมันอ่ะแต่ละคันอ่ะ แล้วมันก็จะหักเงินในบัตรเครดิตของเราแล้วเราวิ่งไประยะทางเท่าไหร่อ่ะ มันก็คิดเงิน ของเราไปนี่ครับคือคอนเซปต์ของไอ้คันนี้เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการงัดแงะมัน ว่ามันมีอะไรกันบ้างก่อนอันนี้ผมก็งัดไปรอบหนึ่งแล้วเพราะว่าน็อตมันหลุดก็เลยงัดดู โดยตัวนี้นะครับ อันนี้น่าจะเป็นไฟเลี้ยงครับไฟมันน่าจะอยู่40 โวลต์เปล่าหรือเท่าไหร่วะ36 โวลต์หรือไงนี่แหละไม่แน่ใจครับแต่ว่าหน้าจอเวลาชาร์จเต็มมันจะอยู่ประมาณ42 โวลต์ นี่ครับเนี่ยอันนี้ผมชาร์จมาเต็มที่เลย คือไอ้คันเนี้ย เขาทำการเปลี่ยนกล่องใหม่เดี๋ยวเราแกะดูกันเลยดีกว่าเดี๋ยวเรามาวิจัยกัน ว่ามันมีอะไรกันบ้างนี่ครับเรานอนให้ดูกันเลย นอนให้ดูกัน เล็กน้อยเลยดีกว่าเนาะ ให้มันดูกันเลยว่า มันมีอะไรกันบ้างตัวนี้มันจะเป็นยี่ห้อของมันครับตัวโครงมันก็ดีอยู่นะเป็นอลูมิเนียมผมเอาไปลุยมาละ เอาไปลุยจนน็อตหลุดกระจายไปเลย <laughs> ลุยมาแรงจัดนี่ครับ ตัวล้อหน้าก็จะเป็นล้อลูกปืนอย่างดีครับลื่นครับดูหมุน ลูกปืนอย่างดีแถมมีโช้คด้วยมีโช้คน่าจะเป็นอาจจะเป็นโช้คน้ำมันด้วยซ้ำเดาเอาครับไม่โช้คน้ำมันก็โช้คสปริงธรรมดาแหละแต่ว่ามันดูก็คุณภาพดีอยู่นะเพราะว่ามันเป็นอลูมิเนียม แล้วก็ดูล้อหลังในส่วนล้อหลัง เดี๋ยววันนี้ผมจะลองแกะให้ดูว่ามันมีอะไรกันบ้างเนาะ ล้อหลังมันก็ไม่รู้ว่าเป็นไซส์ขนาดเท่าไหร่ เดี๋ยวเราเอาไม้บรรทัดมาวัดดู แป๊บหนึ่งไม้บรรทัดอยู่ไหนวะ ไม่รู้ว่าเขาวัดกันแนวกี่นิ้วกี่นิ้วนะครับผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ ถ้าวัดโดยขอบยางถึงขอบยางเลยนะครับ ก็อยู่ประมาณ8นิ้วนะ ล้อมัน เห็นมีคนไปโมเอาล้อใหญ่ๆใส่ นี่ครับน่าจะอยู่ประมาณ7นิ้วกว่า8นิ้วนั่นแหละ ตีเป็น8นิ้วก็คือถึงขอบยางนะขอบยางนอกถึงเนี่ยข้างนอกอ่ะ8นิ้วแต่ถ้ากระทะมัน กระทะน่าจะอยู่แค่ 5.5 นิ้วเอง ถ้าขอบกระทะมันนะ ตัวนี้จะเป็นยางตันครับ ล้อจะก็พอหมุนได้อยู่ ล้อพอหมุนได้อยู่ ก็มันก็ไม่ได้บอกครับว่ากี่วัตต์ ล้อมันจะมี serial number บอกอยู่ที่โค้ดตรงนี้ มี serial number บอกอยู่นะ โอเคเดี๋ยวเราลองดูอีกฝั่งหนึ่งแล้วกัน ว่ามีอะไรกันบ้าง หนักจังเลยเว้ย ขอดูอีกฝั่งหนึ่งก่อนแล้วกัน อีกฝั่งหนึ่งของล้อว่ามีอะไรกันบ้าง ยังไง นี่ครับอีกฝั่งก็ไม่มีอะไรเท่าไหร่เลยเนาะ อีกฝั่งก็ไม่มีอะไรครับ ตอนผมไปซื้อผมก็ไปเลือก ล้อที่มัน ยางไม่ค่อยสึกเท่าไหร่ครับเพราะผมมองว่าถ้ายางไม่ค่อยสึกแสดงว่า มันใช้งานได้เยอะ <laughs> ก็คิดของผมไปเองโอเคเดี๋ยวเราจะมาลองแกะดูภายในกันว่ามันมีอะไรกันบ้าง เนาะ ว่ามันมีอะไรกันบ้างครับเดี๋ยวเราจะแกะตรงพื้นที่ตีนเหยียบนี่ก่อนเลย ว่ามีอะไรกันบ้างครับ ตัวนี้ของเดิมมันจะเป็นน็อตหกเหลี่ยมนะแต่ว่าผม น็อตมันหาย ไปหมดแล้วผมก็เลยไปเอา น็อตเก่าของผมมาใส่ มันก็เลยเป็นแบบไขควง เดี๋ยวเราจะไขดูกัน ตอนนี้กำลังศึกษารถไฟฟ้าอยู่ครับสกูตเตอร์ไฟฟ้าเพราะว่าน้ำมันมันแพงแพง ช่วงนี้ก็น้ำมันมัน40กว่าบาทแล้วลิตรหนึ่ง ลิตรละ40บาทแต่ว่าพอเติมทีลิตรหนึ่ง40บาทก็น่าจะวิ่งได้ประมาณ30กิโลอ่ะ ก็ตกกิโลละบาทกว่าแต่ถ้าเราชาร์จสกูตเตอร์ไฟฟ้าพวกนี้ ค่าไฟไม่ถึง10บาท ค่าไฟ5บาทอย่างเงี้ย แต่วิ่งได้สบายๆอ่ะ20โลอย่างเงี้ย ก็คือ นอๆเลยถ้าเราใช้รถไฟฟ้าสกูตเตอร์ไฟฟ้าพวกนี้จะตกกิโลเมตรละแค่20ตังค์แค่นั้นแหละถูกมาก ถ้าน้ำมันก็ประมาณกิโลเมตรละบาท แต่พอเป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยมันจะถูกมากเลยถูกกว่ากันประมาณ นั่นแหละ4เท่า5เท่าเลย สมมติว่าเราต้องจ่าย10บาทอะ พอใช้สกูตเตอร์ไฟฟ้าเราจะจ่ายแค่2บาท แต่ว่าเรายังไม่รวมถึงค่าบำรุงรักษาพวกไอ้นี่นะ พวกแบตเตอรี่ มันก็มีอายุการใช้งานอยู่สัก2ปีก็น่าจะเปื่อยแล้วมั้ง อันนี้ก็ไม่รู้นะครับเพราะว่ายังไม่ได้ใช้กันจริงจัง แต่เดี๋ยวเราแกะให้ดูกันก่อนว่ามันมีอะไรกันบ้าง กับตัวนี้ขอแกะกันก่อนบางคนเขาก็แกะไปทำสีใหม่ ขอแกะกันก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวแกะให้เสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูกัน โอเคครับ ตอนนี้ก็ไขน็อตออกมาหมดละ 8 ตัว มางัดแงะกันดู นี่ครับ แบตเตอรี่ใหญ่มาก กี่โวลต์กี่แอมป์ก็ไม่รู้ครับ แต่มั่ง โอ้โห แบตเตอรี่ใหญ่ครับ หนักด้วย นี่ครับ มี connect มันต่อ connector เสียบไว้ อ๋อ มันก็คือฝั่งหนึ่งเอาไว้จ่ายไฟ อีกฝั่งหนึ่งไว้สำหรับชาร์จครับ นี่ โอ้โห แบตเตอรี่มันใหญ่ว่ะ กี่โวลต์กี่แอมป์วะเนี่ย เดี๋ยว แบตเตอรี่ที่มันแถมมาให้ 45 โวลต์หรือเปล่าวะ 14 แอมป์ครับ มันเขียนบอกอยู่ว่า 4 ใช่ป่ะ แต่ว่า 14 แอมป์ตัวหนังสือมันไม่ชัดน่ะ บวมเปล่าไม่รู้แต่ว่าแบตเตอรี่หนักมากครับ นี่ครับ ปกติมันจะ 48 โวลต์เปล่า แต่นี่หรือว่า 36 โวลต์วะ น่าจะ 36 โวลต์หรือเปล่า เดี๋ยวผมขอหามิเตอร์ก่อนมาลองวัดดู แป๊บหนึ่ง ได้มิเตอร์มาแล้วครับ เดี๋ยวลองวัดไฟดูว่ามันกี่โวลต์กันแน่ นี่ครับ แต่หนักมากเลยครับ ผมก็ยังไม่เคยใช้งานจริงจังจนมันหมดเลยอะว่ามันเหลือเท่าไหร่ แต่จุดนี้น่าจะเป็นจุดชาร์จนะ อยู่ที่ 41 โวลต์ครับ มองเห็นเปล่าไม่รู้เนี่ย ถ้าผมวัดตรงนี้นี่อยู่ที่ 41 โวลต์นะ 41.5 โวลต์ แสดงว่าแบตมันเท่าไหร่วะ 36 โวลต์ป่ะ แต่ว่าเวลามันชาร์จเต็มมันก็เลยจะเพิ่มขึ้นไปอีก ไม่รู้ว่าเป็นแบตกี่เซลล์นะ จริงๆมันต้องแกะดู แต่หนักมากเลยว่าแบตเตอรี่พวกนี้ นี่ครับ มันบอกว่าแบตยังดีอยู่ พอใช้งานได้แต่สภาพก็ พอใช้ได้อะไร มันก็อุดอะไรอย่างดีครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูจุดอื่นกันบ้าง โดยด้านหลังมันก็จะมีสายต่อเข้าไป นี่ มีสาย2เส้น เส้นหนึ่งน่าจะเป็น อ๋อ อันนี้ เส้นนี้ไปมอเตอร์ครับ เส้นนี้ไปมอเตอร์ ส่วนนี้เป็นไฟเบรก เดี๋ยวผมลองเปิดสวิตช์ดูก่อน อ๋อ ไม่ได้ไอ้นี่นี่หว่า มันเป็นไฟท้ายครับ นี่มันเลยมี3เส้น มันเป็นไฟท้ายอันหนึ่ง แล้วก็ไฟเบรกอีกอันหนึ่ง ตัวนี้มีเซ็นเซอร์เบรกด้วยนะ ทำดีอยู่ ใช่ป่าวเซ็นเซอร์เบรกหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่ามันมี3เส้นน่ะ อาจจะเป็นนั่นแหละ ไฟเบรกเส้นหนึ่ง แล้วก็ไฟท้ายเส้นหนึ่ง เดาเอานะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่อยวัดดู ก็อุปกรณ์ไม่มีอะไรเลย ตรงนี้ก็เป็นหัวชาร์จมัน ฝั่งนี้เป็นหัวชาร์จ เดี๋ยวเราดูกล่องกันดูดีกว่า กล่องตัวนี้ตอนผมไปซื้อเขาเปลี่ยนนะ คือมันไม่ใช่กล่องเดิมที่มากับรถหรอก เพราะว่ากล่องเดิมที่มันมากับรถมันถูกล็อกไว้ ผมก็ขอเข้ามาอยู่นะ กล่องเดิมอะแต่ว่าเอามาใช้ไม่ได้หรอกเพราะว่ามันจำเป็นจะต้องมีโปรแกรมมีซอฟต์แวร์อะไรของมัน นี่ครับเขาก็ทำการเป็นกล่องอย่างนี้ เขาก็เปลี่ยนกล่องให้ใหม่อะเอาไขไม่ได้ต้องเป็นหกเหลี่ยมเดี๋ยวลองไขดูแล้วกันว่ามันมีอะไรกันบ้าง นี่ครับ อันนี้กล่องที่เขาเปลี่ยนมา เดี๋ยวไขดูกันก่อน เพราะว่าผมก็ยังไม่ได้แกะเหมือนกันก็เลยไม่รู้ ว่ามันมีอะไรกัน ในกล่องนี้ ตัวนี้กล่องคือร้านมันน่ะมันก็ต้องเปลี่ยนกล่องไงเพราะว่ากล่องเดิมมันเป็นของบริษัทเก่าอะมันล็อกไว้ เขาก็ไปเอาซื้อกล่องอะไรมาใส่ไม่รู้ ก็เดี๋ยวมาแกะดูกันผมว่าจะย้ายกล่องมันไงเพราะว่ามันดูตรงนี้แล้วมันดูเกะกะมันดูไม่สวย ก็เลยว่าจะย้ายไปอยู่ข้างใน หรือว่าบางคนเห็นบางคนที่เขาซื้อเขาก็ไปเปลี่ยนกล่องไม่ได้เปลี่ยนกล่องหรอกเขามีไปเปลี่ยนล้อ ไปเอาล้อที่มันใหญ่กว่านี้แต่ว่าต้องไปถอดบังโคลนหลังออกนะ มันก็ ดูน่าจะแรงขึ้นแหละ แต่ว่าผมเอาอย่างนี้ก่อนเพราะว่าผมเพิ่งจะศึกษาไง ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ว่ามันเป็นยังไงหลักการทำงานยังไงเห็นมันมีสายเวอร์สายฮออะไรผมยังไม่ค่อยรู้เรื่องเลย ก็เลยเดี๋ยวศึกษาจากตัวนี้แล้วกันแล้วเดี๋ยวผมว่าผมจะไปซื้อมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าสักคันหนึ่ง เป็นมอเตอร์ไซค์แหละดูไว้อยู่ กำลังหาข้อมูลอยู่ เดี๋ยวรอโปรของ Lazada มันก่อนถ้ามันลดราคาเดี๋ยวจะจัดมาสักคันหนึ่ง เอามาขี่ในยุคน้ำมันแพงซะหน่อย นี่ครับถอดออกมาแล้วมันก็จะเป็นกล่องประมาณนี้ นี่ สายไฟยุ่งเหยิงมากครับ นี่ครับไม่รู้มีสายอะไรบ้างถ้าตัดขายขึ้นมา ทำไม่ได้แน่ๆ ตัวนี้กล่องไม่รู้ว่าเป็นกล่องอะไรครับผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกัน เขาเป็นกล่อง control นั่นแหละแต่ว่ามันมีสายเยอะแยะเลย ไม่รู้เอาไว้ control อะไรบ้าง พอดีมันตัวหนังสือมันเริ่มจางแล้วก็เลยว่าไม่รู้ว่าเป็นกล่องแบบไหน กล่องกี่วัตต์กี่โอห์ม หรืออะไรก็ไม่รู้ครับ แล้วมันก็ต่อสายไฟกันยุ่งเหยิงมากเลย ที่จริงอยากจะถอดมันออกหมดเลยเนี่ย จะต้องหาประแจหาอะไรมา ไขจริงจังกันซะหน่อย นี่ พอดีมัน น็อตมันตามอ่ะ นี่ก็สายไฟเลี้ยงเอามาต่อตรงนี้ ก็จริงๆก็ไม่มีอะไรนะดูแล้วสายกล่องพวกนี้ก็น่าจะมีแค่คันเร่งวัดโวลต์ แค่นั้นเองกล่องคันเร่งกล่องวัดโวลต์แล้วก็ไฟท้ายแล้วก็แต่อะไรแค่นี้เอง จริงๆอยากจะแกะดูกล่องข้างในมันนะว่ากล่องตัวนี้มัน control ยังไง ก็พอดีมันยุ่งเหยิงไปหน่อย โอเคนะก็น่าจะมีประมาณนี้แหละกับการ แกะให้ดู <laughs> ว่ามีอะไรกันบ้างเดี๋ยวไงเดี๋ยวจะลองทำย้ายกล่องมันเข้าไปแอบอยู่ ในตัวเครื่องในตัวนั้นน่ะไปอยู่กับแบตมันตรงนี้มันจะได้ดูโล่งๆหน่อยจะได้ดูสวยงามหน่อย นะ สำหรับคลิปนี้ก็น่ามีประมาณนี้แหละครับ กับการรื้อมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าให้ดูกันเล่นๆแค่นั้นแหละว่ามีอะไรกันบ้าง แค่นี้ครับไม่มีประโยชน์อะไรเลยไปแล้วครับสวัสดีครับ